แหล่งศึกษาและอนุรักษ์เตาสังคโลกหมายเลข สี่สิบสอง กลุ่มเตาเผาบ้านเกาะน้อยมีทั้งที่ตั้งอยู่บนเนินดินและใต้ดิน จากการสำรวจพบว่ามีเตาเผาอยู่บริเวณกลุ่มเตาบ้านเกาะน้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เตา ตั้งเลียบลำน้ำยมทั้งสองฝั่ง เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สามารถแบ่งเตาเผาได้เป็นสองชนิด ชนิดแรกคือเตาตะกับ เป็นเตาเผาชนิดระบายความร้อนไหลผ่านขึ้นตามแนวตั้งให้ความร้อนไม่เกิน เก้าร้อย องศาเซลเซียส จึงเหมาะสำหรับการเผาภาชนะเนื้อเครื่องดิน เช่นกระเบื้องมุงหลังคา และชนิดที่สอง คือเตาประทุน เป็นเตาเผาชนิดระบายความร้อนไหลผ่านในแนวนอน เป็นเตาเผาที่ให้ความร้อนระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส ลักษณะของเตาเป็นหลังคารูปโค้งคล้ายประทุนเรือ ตั้งอยู่บนพื้นที่ลาดเอียง สิบถึงสามสิบ องศา เตาแบ่งออกเป็นสามส่วนคือห้องใส่ไฟ ห้องบรรจุภาชนะ และปล่องระบายควัน เตาประเภทนี้แบ่งเป็นสองประเภท คือเตาขุด หรือเตาอุโมงค์ใต้ดิน และเตาก่ออิฐบนผิวดิน กลุ่มเตาเผาหมายเลข สี่สิบสอง ทำให้ทราบถึงพัฒนาการของเตาเผา และผลิตภัณฑ์จากเตา และจัดแยกประเภทของเตาเผาได้ เพราะภายใต้เนินดินนั้น ขุดพบเตาเผาสังคโลกที่สร้างซ้อนทับและร่วมกันอยู่ สิบเก้า เตา